ำส้ม
น้ำส้ม
น้ำส้ม fruit
เออ
เขียว
น้ำน้ำเขียวนี่รสอะไรนะ
เขียวน้ำเขียว
เขียว fruit punch ค่ะ
องุ่นสตรอเบอรี่ orange น้ำส้มเอ่อน้ำแดงมะนาว
อ่า
โซดา
โซดาโอ้น้ำแดงมะนาวโซดาน้ำส้มน้ำน้ำน้ำสตรอเบอรี่
อืม
yes
องุ่น
yes
เขียว
อ่า
fruit punch
good
เขียวเนี่ยสีเขียวเนี่ย
มีห้ารสชาติ
ห้ารสชาติอร่อยเพื่อนๆรู้อยู่นะอ่ะก็สำหรับใครที่ชอบแฟนต้าอยู่แล้วนะครับ
มีห้ารสชาติ
สามารถกดได้เลยกดสั่งได้เลย คือผมจะบอกให้ว่าซื้อจากร้านนี้คุ้มไงคือว่าถูกกว่าด้วยใช่ไหมเจ๊แล้วก็ที่สำคัญกว่าถูกกว่าคือ ไม่ต้องแบกสมมติว่าใครเผื่ออยากซื้อเป็นลังเยอะๆหรือว่าร้านค้าเนี่ยก็สั่งซื้อไปได้เลยวันนี้คุณไม่ต้องแบกเยอะนะครับผม
เพื่อนๆ อย่าลืมวันนี้เราได้ส่วนลดจากแบรนด์ด้วยนะคะ แล้วก็ได้ส่วนลดจาก TikTok ด้วย
อืม
เพื่อนๆ ต้องไปกดคูปองก่อนที่จะสั่งซื้อนะคะจะได้ลดลงไปอีก
เวลาเป็นดีเป็นดีเจปอมนี่มันตลกมันสนุกดีนะครับผมคืออ้าวลูกชิ้นแสน
ทุกคนพันท่าพันท่าแดงมะนาวโซดาเปรี้ยวจี๊ดซ่าไม่ซ้ำใครลองเลยทุกคนเสือนะคะอร่อยอร่อยอร่อย
ไม่อร่อยอยู่ไหนล่ะ
ชีสอร่อยไหมคะ
อร่อยจริงๆ
ชาลีกินทุกอย่างอยู่แล้ว
โอ้잘 먹네. 소스랑 찍어. 오 소스 소스 try I try 소스 try.
ให้มันอร่อยขึ้นก่อน ก็คือ อ่าอร่อยขึ้น ต้องกินกับ กามินนี่คือชิ้นที่สองนะผมจะบอกให้หลังกล้องคือเขากัดแล้วเขาเขาเขี่ยทิ้งชิ้นที่สองแล้วแต่นี่นะยูกินอย่างนี้อ่ากินอ่ะ
อร่อย
판타랑 먹으면 더 맛있다.
อร่อย
อ๋อ
ความอร่อยของแฟนต้ากลบความไม่อร่อยของลูกชิ้นได้เลยอืม
อ่า good good.
แป๊บนึงนะลูกค้าลูกค้าซื้อมาเมื่อไหร่ร้านลูกค้าบอกว่าลูกชิ้น ไปถามด้วยว่าเป็นร้านลูกค้าผมจะบอกว่าอร่อย
อร่อยจริงๆทุกคนเชื่อนะคะ
แต่แฟนต้าเนี่ยอร่อยจริง
สำหรับห้าสิบคนแรกที่ซื้อแดงมะนาวโซดาครบหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะได้กระเป๋าผ้าเอ้ยอ่า
คุณชาลีหยิบเลยค่ะ
ชอบ อ่า first first
อันไหนอัน ไหน
นั่นแหละ
fifty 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 people
ถุงผ้า
อ่าอันนี้อันนี้
วันนี้เรามี
อ่าหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท eco eco bag โอ้ดอม eco bag ดอมเสียนะคะ
มีถุงผ้านี้
จะได้แค่ห้าสิบบ้านแรกเท่านั้นนะคะ ที่จะได้ไป
แต่ผมชอบอันนี้ผมอยากรู้ก่อนเนี่ยว่าอันเนี้ยทำยังไงถึงจะได้ผมบอกว่าอันเนี้ยอันเนี้ย
Good good
อันนี้ทำยังไงถึงจะได้ผมอยากรู้
จริงๆ
ก็ คือ
my bag
ทุกคนที่ซื้อในไลน์นี้มีสิทธิ์ได้ค่ะ แต่ว่าจะมีสิบบ้านเท่านั้นที่จะได้ไป
อันนี้คือมีสิบบ้านที่เราจะจะให้ไปนะครับผมก็คือว่า
You know?
แล้วก็มีมีลาย
ผมบอกให้ว่า
짜 자자
เซ็นของ จะมีลาย
โอ
자
เซ็นขอ้งกามินแล้วก็ของแน็กด้วยนะคะ
짜 자자 자
อันนี้เอาไปเก็บเป็นที่ระลึกคือต้องบอกกันว่าใครที่
ซื้อในไลฟ์นี้
ไม่ใครที่เป็นคนที่แบบว่า ชอบสะสมของอะไรที่เกี่ยวกับน้ำอัดลมพวกนี้อยู่แล้วหลายคนก็จะเก็บไว้นะก็คือว่านี่เลยเป็นคอลเลกชันที่ว่าน่าเก็บนะครับผม
สายเปลี่ยนเป็นสายยาวก็ได้นะคะ
เออน่ารักน่ารักจริง
สายยาวก็ได้สายสั้นก็ได้
อืม คือเหมือนเหมือนเอาไปเก็บไว้ก่อน
อันนี้จะได้แค่สิบบ้านเท่านั้นนะคะ ที่จะได้ลายเซ็นไปด้วยค่ะ
ว้าว เก็บไว้เลยผมรับประกันไม่เกินสองร้อยปีมีมูลค่าที่ว่าเราเขาเก็บกันใช่ป่ะพวกของแบบว่าของเนี้ยน่าเก็บ
มันน่ารัก
สวยด้วย คุยเพื่อนเนี่ยวันนี้เพื่อนๆไปทำอะไรมาบ้าง
วันนี้เขายังเล่นน้ำกันอยู่ไหมอะ
เล่นเล่นหลายหลายที่ยังเล่นอยู่ครับผมคู่บอลก็ยังเล่นอยู่บ้าง อืมเดี๋ยวเราจะได้เวลา กลับไปหน้าเรียวอีกแล้วนะเพื่อนๆสองร้อยปีเพิ่งมาครับสวัสดีนะครับทำบุญบรรพบุรุษ
พี่ปูไหล จบจบงานนี้เอ๊ะจบไลน์นี้คือไปไหลแน่นอน
อืม อืม เสื้อสดใสทำงานทุกวันก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะฮะบ้านแพรระยอง
사주셔서 감사합니다. 뭐라고요?
เอ่อขอบคุณที่ซื้อ
ขอบคุณขอบคุณที่ซื้อ
ขอบคุณที่ซื้อนะคะ
ขอบคุณที่ซื้อนะคะ
อื ม
อ๋อ
เฮ้ยราคาไก่อร่อยอยู่
อร่อยอร่อย
ผมเหยียบไปด้วยนะเมื่อกี้
อืม
นักเลงนี่หว่า เออไอเบสเราก็กินไส้กรอกไม่หยุดเลยนะครับผมทั้งที่
เพื่อนๆดูในตะกร้าหนึ่งนะคะ